สวัสดีค่ะทุกคน เย้ ปอย พี วาย ที วี นะคะอุ๊ย คิดถึงช่องนี้มากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนปอยก็จะมาเล่านะคะ ประสบการณ์ที่เอ๊ะจะมาเล่านะคะ ว่าทำไมถึง YouTube ถึงปอยถึงหายในช่องนี้ไปนานมากเกือบพออาทิตย์ได้แล้วมั้งหรือว่าอาทิตย์กว่าเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ ก็จะมาเล่านะคะว่าเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับช่องปอยนะคะ ทุกคนก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ปอยด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปอยนะคะทุกคนโอเคค่ะรับชมคลิปกันเลยไปกัน ก็โอเคนะคะทุกคนก็คือจิที่ปอยไม่ได้ทำเอไม่ได้แบบลงคลิปเลยแบบเกือบพออาทิตย์หรือว่าอาทิตย์กว่านี่นะคะ ก็คือเพราะช่องปอยเข้าไม่ได้นั่นเองนะทุกคนถ้าใครได้ติดตาม TikTok ไอ จี ใช่ TikTok กับ ไอ จี ปอยนะคะ จะรู้นะคะว่า YouTube ปอยเข้าไม่ได้ก่อนที่จะมีงานวันลอยกระทงนะคะ ก่อนวันที่เท่าไหร่นะ งานลอยกระทงก่อนวันที่ สิบเก้า นะคะ ปอย YouTube ปอยเข้าไม่ได้ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด นะทุกคน ก็คือ มันมันบอกว่าให้ยืนยันตัวตนสิบ ต้องให้ยืนยันตัวตนนะคะ อายุของปอยนะคะ ไม่ถึง สิบแปด ปีนั่นเองนะทุกคนปอยก็ต้องแบบเออยืนยันตัวตนนะคะ ยืนยันก็คือช่วงแรกคือวันที่ สิบแปด ใช่ไหมปอยลงแล้วเฮ้ย เปิดเข้ามาก็กำลังจะลงคลิปนะคะ เกี่ยวลงคลิป vlog หนึ่งวันที่โรงเรียนนั่นเอง ก็คือปอยได้อ่านถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปนะนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเล่าอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปบู๊ไปเรื่องนู้นแล้วกันนะ ก็คือ ช่องของปอยมันแบบวันที่สิบแปดใช่ไหมมันเข้าไม่ได้ทุกคนก็คือ มันบอกว่าให้ยืนยันตัวตน ให้ยืนยันตัวตนอายุสิบแปดปี นะคะ แต่ตอนนี้ปอยอายุสิบเจ็ดปีนะคะ ก็คือตอนแรกทำไม่เป็น ก็คือเข้าไปที่แบบเออพวกอีเมล Google อะไรแบบนี้เข้าไปที่อีเมล เมลตอนแรกก็คือเข้าไปนะคะ ก็ใส่รหัสเรียบร้อย แล้วมันก็กดมีให้กดถัดไป แล้วมันก็จะแบบยืนยันรหัสสองชั้นใช่ไหมคือรหัสสองชั้นแล้วมันก็จะขึ้นแบบหน้าแบบนี้ เออหน้าแบบนี้ให้นะคะ แล้วมันก็กดถัดไป แล้วมันก็กลับมาหน้าเดิม คือแบบทำอยู่ตรงนั้นอะทำอยู่แบบหลายครั้งมากเลยประมาณสี่ห้าครั้งได้ แล้วเครื่องแล้วตอนแล้ว แล้วมันก็ไม่ให้ทำต้องรอประมาณวันหนึ่งนะคะ วันหนึ่ง ใช่วัน แต่ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งแหละ ใช่วันหนึ่งนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงกะจะกลับมาทำได้ แล้วปอยก็กลับมาอีกวันหนึ่งปอยก็กลับมาทำอีก แล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วเรา ทำไปเรื่อยๆจนแบบ คือมันต้องรอให้ครบหนึ่งวันนะคะแล้วพอปอยก็เลยแบบเฮ้ยเริ่มท้อแล้วอ่ะ ไม่ทำแล้วสร้างช่องใหม่ช่อง YouTube อันเนี้ยคงเข้าไม่ได้แน่นอนเลยนะคะปอยก็เลยคิดว่าอยู่ในใจนะคะก็คือ ก็แบบเสียใจมากเพราะช่องนี้นะคะผู้ติดตามเจ็ดร้อยสี่ เจ็ดร้อยกว่าคนแล้วนะคือแบบเสียดายมากคือตอนนั้นนะคะก็คือได้ทักลงไปในกลุ่มแบบกลุ่มยูทูบเบอร์นะคะในไลน์นะทักไปบอกนะคะแล้วมีมีคนนึงค่ะบอกว่าให้เข้าไปแก้ เอออายุใน อีเมลปอยลองเข้าไปดูแล้วมาเออมันก็เข้าไม่ได้คือแบบท้อแล้วตอนนั้นคือแบบไม่ทำแล้วนะคะทุกคน YouTube ก็แบบไม่เข้าแล้วเออแบบ เศร้าแบบเศร้าใจมากคือตอนนั้นคือท้อมากมากเลยนะคะแล้วปอยก็ได้ไปสมัครช่องใหม่นะคะช่อง YouTube ช่องใหม่นะคะ ค่ะก็คือช่องชื่อว่า p poi po นะคะก็ได้สร้างช่องใหม่ตอนนั้นก็คือตอนนี้ผู้ติดตามน่าจะประมาณสามสิบกว่าคนนะคะก็ ก็ช่องนั้น ในสามสิบกว่าคนปอยก็ได้ลงคลิปไปหนึ่งคลิปนะคะก็คือ vlog ที่โรงเรียนก็จะมาลงที่ช่องนี้แหละก็คือช่องนี้ก็ มันเข้าไม่ได้ปอยก็ต้องไปลงช่องนู้นนะคะก็คือเสียดายมากแล้วคือมันมีอยู่วันหนึ่งเมื่อวานเมื่อวันที่ เอ่อวันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่ยี่สิบยี่สิบยี่สิบห้าเมื่อวันที่ยี่สิบสามใช่ไหมเออปอยก็เลย เฮ้ยลองทำอีกทีเผื่อได้แล้วปอยก็แบบไปอ่านให้มันแบบละเอียดให้ที่สุดอ่ะมันให้ปอยไปทำที่ในแอปอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนไม่ให้ปอยไปทำในแอปนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดูนะคะมันชื่อแอปว่าอะไรไม่รู้มันอะไรเซิร์ฟเวอร์อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะทุกคนก็คือให้เข้าไปทำปอยก็เลยแบบเออลองเข้าไปทำดูเผื่อได้นะคะแล้วปอยก็เข้าไปทำปุ๊บใช่ไหมก็ใส่รหัสรหงรหัสรหัสสองชั้นเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีให้ติ๊กถูกว่า เออจะลงด้วยบัตรประชาชนหรือว่าอะไรนะคะก็ปอยก็ติ๊กไปที่ลงบัตรประชาชนนะคะก็กดไปแล้วมันก็จะมีให้กดถัดไป มีให้กดถัดไปแล้วเออแล้วมันก็จะขึ้นให้สแกนบัตรประชาชนแล้วก็ไอ้ไม่อันดับแรกก็คือจะให้ใส่อายุวันที่วันเกิดอะไรของตัวเองนะคะปอยก็คือแบบ คือตอนนั้นตอนนี้นะคะปอยอายุยังไม่ถึงสิบแปดปีใช่ไหมปอยก็เลยใส่เป็นวันเกิดของพี่ นะคะพี่หรือ นั่นแหละนะคะ
君の虜になってしまえばきっと。
ก็แบบเขินอ่ะก็คือปอยใส่เป็นอายุของนะคะก็ นะคะพี่ก็คือเขาอายุสิบแปดปีแล้วนะคะปอยก็เลยแบบเออไปขอบัตรประชาชนมานะคะก็ใส่อายุไปตอนแรกนะคะใส่ใส่ไปแล้วก็ใส่พวกเออบัตรประชาชนมันมีให้แบบถ่ายประชาบัตรประชาชนด้วยนะคะทุกคนก็ปอยก็ทำแบบเออกดถัดไปแล้วมันบอกว่าให้หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วพอวันที่ยี่สิบสี่คือเมื่อวาน เมื่อวาน ใช่ปอยก็เลยเข้ามาทำอีกทีเอ๊ะเฮ้ยทำไมมันก็ยังเข้าไม่ได้ เราก็เลยแบบเออลองทำใหม่ทำใหม่อีกรอบนึงนะคะ ก็ทำใหม่ แล้วมันก็จะมีแบบให้บอกบัตรประชาชนใหม่ปอยก็กรอกใหม่ที่ปอยไม่ได้ก็คือเพราะว่าปอยกรอกเออพศผิดพศต้องเป็นอีพศต้องเป็นของประเทศภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือแบบพศสองศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ปอยก็กรอกผิดไปนะคะปอยกรอกเป็นรอบแรกปอยกรอกเป็นสองศูนย์ศูนย์สาม แต่จริงๆมันต้องเป็นสองศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะปอยกรอกผิดก็คือแบบปวดทับไตอนนั้นคือแบบ YouTube กลับมาทุกคน YouTube กลับมาทุกคน
YouTube กลับมาทุกคน
เฮ้ยดีใจมากมากคือแบบอยากจะกรี๊ดลั่นบ้านคือนอนทำการบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนอนทำการบ้านแบบเฮ้ย YouTube เข้าได้เลยอยากจะกรี๊ดก็คือเดี๋ยวถ้ากรี๊ดก็คือเขาจะด่าว่าเป็นอะไรนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้นั่นอะไรนะคะ ทุกคนก็แบบ คือเข้าได้รีบโพสต์ในชุมชนเลยค่ะว่าคิดถึงทุกคนมากรีบแบบเข้าได้แบบเข้า YouTube เลยจ้ะแล้วลองเข้าดูเออมันก็ทำได้นะคะ ก็แบบดีใจ คอแห้ง <laughs> ก็คือก็ตอนนั้นก็คือจะได้แล้วนะคะ ก็แค่ค่ะมาเล่าแล้วนะคะ ก็เออทุกคนปอจะฝาก ก็คือทุกคนคงคิดใช่ไหมว่าทำแล้วช่องนั้นล่ะ ช่องที่สมัครใหม่แล้วที่ช่องช่องนั้นล่ะที่สมัครใหม่ พี โอ วาย ดอท พี โอ ล่ะ พี่ปอยจะปอยจะเลิกทำไหมก็คือปอยไม่เลิกทำนะคะ ช่องนั้นปอยจะทำเป็นช่องสำรองว่าจะลงเกี่ยวกับพวกเอ่มพวก ibisPaint พวกสอนวาดรูปสอนอะไรในแอป ibisPaint นะคะ ก็สามารถไปติดตามได้นะคะ ทุกคนก็ฝากทุกคนนะคะ ไปติดตามช่องนั้นของปอยด้วยนะคะ ทุกคนก็ไปกดได้นะคะ ใครที่อยากดูคลิป vlog หรือใครที่ชอบดูคลิป vlog นะคะ ก็คลิปนั้นนะคะปอยได้ลงไปแล้ว แต่ไม่ได้ลงช่องนี้นะ ลงช่อง เอ่อ p boy po นะคะ ลงช่องนั้นไป เพราะว่าตอนนั้นช่องปอย ช่องนี้เข้าไม่ได้ปอยก็เลย ลงช่องนั้นนะคะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้ description นะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ ไปปั่นวิวให้หน่อย กดติดตามให้ด้วยนะคะ คนก็ไม่มีอะไรมากแล้ว มีแค่นี้ จริงๆแหละ ใช่ปะมีอะไรต้องจะ อะไรอะ ไม่มีเดี๋ยว อะไร เดี๋ยวนึกก่อน อืม ไม่มีนะทุกคนก็โอเค ขอจบคลิปเพียงเพียงเท่านี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ปอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของปอยนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบติดเรียนอะไรแบบไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ก็อาจจะลงคลิปสัปดาห์หนึ่งต่อคลิปหรือว่าสองสัปดาห์แล้วแต่ความขยันนะคะ ทุกคนก็บางวันก็คือมีการบ้าน ก็อาจจะไม่ได้ลงนะคะ ก็คือตอนนี้การบ้านเยอะมากแต่ปอยจะให้ดูการบ้านปอยแป๊บหนึ่ง อ่านี่ทุกคนนี่นะคะ จะเป็นสมุดจดการบ้าน เออทุกคนบอกว่า เอ๊ะทำไมถึงเปลี่ยนสมุดก็คือสมุดของวอยไอ้เล่มนี้นะคะปอยได้ไปซื้อมาใหม่นะคะ ก็คือทางโรงเรียนเขาให้งบซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะ ก็เลยไปซื้อมาใหม่นะคะ นี่นะคะปอยจะไว้แบบจดโน้ตจดอะไรประมาณนี้นะทุกคนดูดิไปเรียนแค่อาทิตย์กว่าๆเลยจดแบบเยอะมากนะคะ นี่นะปอยจะให้ดูการบ้านปอย ช่วงสัปดาห์แรกๆนะคะ นี่ทุกคน เห็นไหมอะกล้องจะเห็นปะเนี่ยช่วงสัปดาห์แรกๆอะทุกคนคือแบบน่าจะไม่เห็นอะเดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้กันแล้วกันเนาะถ้าเห็นก็ไม่ขึ้นให้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้อันนี้เป็นการบ้านของอาทิตย์นี้นะคะ ก็ดูดิแบบเยอะมากดูดิเรียงเลยหกวิชานะคะ แค่ผ่านไปแค่สี่วันเองคือหกวิชาแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็คือปาไปสามวิชาแล้วคือต้องส่งพรุ่งนี้อีกวิชาหนึ่งคือแบบโอ้โหจะบ้าตายนะคะทุกคนก็โอเคค่ะจบคลิปสักทีเถอะไปค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ ก็ไปแล้วกันค่ะบ๊ายบาย